สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงราชาวดี สุคนธร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลขที่ 25 วันนี้หนูจะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 10 เรื่องช้อนกลางสร้างสุขภาพ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พ่อแม่จะพาภูไปงานแต่งด้วย ขอไปค่ะ ไปงานแต่งงานด้วย งานนี้เจ้าสาวคือน้าแตง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ได้เอ่ยปาก ชวนภูผาด้วยตัวเอง ขอไปค่ะ ภูด้วยตัวเอง ภูดีใจจนหน้าบาน เป็นจานชึ่งที่จะ ได้ไปงานนี้ อย่างเต็ม ภาคภูมิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดงาน อย่างสมฐานะและถูกต้องตามประเพณี ภูตื่นตาตื่นใจที่จะได้เห็นผู้คนแต่งตัวสวยๆ เป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว วงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีโต๊ะรับประทานอาหารหลายโต๊ะ ด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง มีโต๊ะว่าง วางอาหารเป็นแนวยาว มีอาหารนานาชนิด ทั้งคาว หวาน และผลไม้ที่ตกแต่ง ประดิษฐ์ประดอย ไว้อย่างสวยงาม แขกที่มาร่วมงานแต่งทยอยเข้านั่งที่โต๊ะเมื่อได้เวลา พิธีกรเชิญแขกทุกคน ร่วมรับประทานอาหาร โดย เชิญสุภาพสตรีและหญิงตักและเด็กตักอาหารก่อน ทุกคนจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ หยิบจานที่หัวโต๊ะ แล้วเดินตักอาหารที่ตนชอบ แม่บอกกับภูว่า การกินเลี้ยงแบบนี้เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ควรตักอาหารให้พอดี พออิ่ม อย่าตักมากจนล้นจาน กินไม่หมดต้องเหลือทิ้ง เสียดายของ อายคน เขาจะมองว่า เราเป็นคนตะกละเห็นแก่กิน ถ้ายังไม่อิ่มก็ไปตัก ใหม่ได้ <coughs> ภูสะกิดให้แม่ดูชายคนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาแทรกแถวตักอาหารหลายๆ อย่างจนพูนจาน ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นอาหารชนิดไหนบ้าง แม่ครับ ทำไมเขาไม่เข้าแถวแล้วตักอย่างนั้นเขาจะกินหมดหรือครับ ภูถามแม่ นั่นน่ะสิ แทรกแถวมาแย่งผู้หญิงกับเด็กอย่างนี้ไม่สุภาพบุรุษเลย ภูอย่าทำแบบนี้นะลูก ตักอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าจะไม่เหลือให้คนข้างหลังกิน คนอย่างนี้ไม่มีมารยาท เป็นพวกเห็นแก่ตัว แม่กระซิบตอบเบาๆ แม่กับภูผาตักอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอรวมกันในจานก็ดูมากเหมือนกัน แต่สองคนแม่ลูกคิดไว้แล้วว่า ประมาณแค่นี้ จะรับประทานได้หมด พ่อออกไปตักอาหารทีหลัง เมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กเข้านั่งที่แล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ภูขอไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง ต้องเดินผ่านระเบียงมีโต๊ะอาหารแยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีคนนั่งและยืนรับประทานอาหารขออภัยค่ะรับประทานเป็นกลุ่มใหญ่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮาบนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่อาหารพูนจาน ภูเห็นพี่ศิลป์เพื่อนบ้านและคนที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนใช้ช้อนของตนตักอาหารจากบนโต๊ะ บางคนใช้ช้อนเสร็จก็วางพาดไว้ที่ขอบจาน บางคนเลียช้อนจนเกลี้ยงก่อนวาง แก้วน้ำก็มีเพียงสองสามแก้ว ใช้เวียนกัน ภูเดินผ่านที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกพะอืดพะอม คิดว่าจะไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พอกลับจากห้องน้ำเข้าไปห้องจัดเลี้ยง ภูก็ลืมเรื่องที่จะพูดเสียสนิท เพราะมัวแต่เพลินฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาว และคู่บ่าวสาวกล่าวขอบพระคุณแขกผู้มาเป็นเกียรติทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว บ้านของภูกับบ้านของพี่ศิลป์อยู่ติดกัน ทุกวันภูจะได้ยินเสียงกีตาร์พี่ศิลป์ดีดเป็นเพลงเพราะๆดังข้ามรั้วมา ตั้งแต่เมื่อ 4-5 วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จนกระทั่งแม่พาไปพบป้าสร้อยแม่พี่ศิลป์ที่ตลาด จึงได้ทราบว่าพี่ศิลป์ป่วยเข้าโรงบาล ด้วยโรคไวรัสตับอักเสบ เอ กับพ่อแม่ ไปเยี่ยมพี่สินที่โรงพยาบาลทันทีที่ขอไปค่ะ ไปเยี่ยมพี่สินทันทีที่ทราบข่าว โรคไวรัสตับอักเสบนี่เป็นยังไงครับ ภูถามพ่อ โรคไวรัสตับอักเสบ หรือดีซาน เกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับ ทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือ ทำงานได้น้อยลง โรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่มักจะเกิด จากการติดเชื้อไวรัสอักเสบ เอ หรือบี โชคดีนะที่พี่สินติดเชื้อไวรัสเอ พ่อตอบ พี่สินมีอาการยังไงหรือครับ ถึง ได้รู้ว่าเป็นโรคไวรัสตับอักเสบเอ ภูซักต่อ เห็นป้าสร้อยบอกว่าหลังจากไปงานแต่งพี่สินมีไข้ ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ปัสสาวะสีเข้ม มีไข้ ตาเหลือง ตัวเหลือง ปวดท้องบริเวณ ชายโครงขวา โชคดีที่ป้าสร้อยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่แรก หมอสั่งตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน แม่ตอบแทนพ่อ ถ้าติดเชื้อไวรัสซี ล่ะก็เป็นโรค ตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวล่ะ พ่อเสริม แล้วโรคนี้ติดต่อได้ยังไง ภูจะได้ ขอไปค่ะภูจะเป็นไหมครับ ภูถามด้วยน้ำเสียงกังวล ภูไม่เป็นหรอก แม่ปลอบ โรคนี้จะติดต่อ กันง่ายที่สุดทางเลือด อาหารและน้ำลาย ถ้าเราล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกอาหารและน้ำดื่มที่สะอาด ที่สำคัญ คือใช้ช้อนกลางตักอาหาร ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกับใคร ถ้าทำได้แค่นี้ก็จะป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้ว หรือ จะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ <coughs> ภูนึกย้อนกลับไปเมื่อวันงานแต่งงานของน้าแตง ที่เห็นพี่สินกินอาหารร่วม ขอไปค่ะ ร่วมกับ เพื่อนๆแล้วยังรู้สึกผะอืดผะอมไม่หาย ภูเลยเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง เมื่อสมัย เมื่อสมัยพ่อยังเด็กๆ ก็เคยทำแบบนี้ พ่อเล่าให้ฟังบ้าง ใครเตือนก็ไม่เชื่อ กลัวเพื่อนว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย ขี้ขลาดตาขาว ทำให้อนามัยจัด พ่อจึงป่วยบ่อย ติดหวัดจากเพื่อนงอมแงม อาจจะเพราะไปกินอาหารร่วมโต๊ะกับคนที่เป็นโรคนี้โดยไม่รู้ตัว พ่อเลยกลัวตั้งแต่นั้นมา พอกันทีสำหรับการกินที่ใช้ช้อนร่วมกัน พ่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะ พูด ต่อว่า การเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะ ถ้ารู้ว่าอะไรที่เป็นอันตรายต่อตนเองแล้ว ไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยง จำไว้นะภู สำหรับ ขอไปค่ะ พ่อสำทับลูก ชายคนเดียว พ่อพูดถูกแน่นอน ภูคิด เวลาลูกเจ็บไข้ได้ป่วยทีไร คนที่เดือดร้อนเป็นกังวลมากที่สุด คือพ่อกับแม่ เสียทั้งสุขภาพจิตและเงินค่ารักษา พยาบาล ภูฟัง เรื่อง พี่ศิลป์แล้วก็คิดว่าตนเองโชคดีมาก ที่คนในครอบครัวมองเห็นคุณค่าของ การใช้ช้อนกลาง แม้แต่ในบ้านของภูเอง ครอบครัวเดียวกันแท้ๆ ยังใช้ช้อนกลางและแก้วน้ำเฉพาะตัว เพราะ ขอไปค่ะ แม่บอกเสมอว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่า ใครเป็นโรคอะไรแอบแฝงอยู่ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ไม่สบายแล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด พ่อของภูพูดอยู่เสมอว่า คนที่ไม่ใช้ช้อนกลางคือคน ขอไปค่ะ คือคนที่ เอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้น ไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับ ผล จากการกระทำของตัว โดยแพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่น เวลาภูไปรับประทานอาหารนอกบ้าน บางร้านอาหารใหญ่โตมีชื่อเสียง แต่ไม่มีช้อนกลางให้ เมื่อแม่ขอช้อนกลาง บริกรทำหน้างงไม่เข้าใจ ว่าช้อนกลางคืออะไร แม่ต้องบอก ต่ออีกว่า ขอช้อนใส่จานอาหารทุกจานด้วยนะ พ่อเล่าให้ฟัง มีเรื่องคิดไม่ถึงเมื่อ ครั้ง พ่อและเพื่อนๆไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด พ่อแวะไปรับประทานอาหาร ที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่ จานอาหารทุกจานจะมีช้อนกลางด้วย พ่อเอ่ยปากชม ป้าเจ้าของร้านยิ้มปากกว้าง และพูดว่า ก็เพื่อป้องกันโรคติดต่อไงจ๊ะ งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนบางแห่งไม่มีช้อนกลางมาให้ ทุกคนจะได้จาน ถ้วย ช้อน และตะเกียบเท่านั้น ถ้าครอบครัวของภูไปร่วมงานด้วย พ่อหรือแม่มักจะเสียสละช้อน ของตัวเองเป็นช้อนกลาง โดยแจ้งให้สมาชิก ในโต๊ะทุกคนทราบ ช้อนกลางคันนี้ใช้สำหรับ ขออภัยค่ะใช้กับอาหารทุกจานได้ ไม่เป็นไร แค่เปื้อนอาหารไม่ได้เปื้อนน้ำลาย แต่ยังมี บางคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ ภูนั่งดูละครโทรทัศน์หลังข่าว กับพ่อและแม่ละครเรื่องนี้สนุกมาก คนติดกันทั้งเมือง วันนี้เป็นตอนที่พระเอกพานางเอกมารับประทานอาหารค่ำดูสิครับ ภูชี้ไปที่จอภาพไม่มีช้อนกลางเลยสักจาน แล้วเขาจะกินกันยังไง แล้วภูก็ได้คำตอบ พระเอกนางเอกก็ใช้ช้อนของตัวเองตักอาหารไป คุยไป แต่แล้วตอนหนึ่งภูส่งเสียงร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว อ้าว จะไม่ให้ร้องได้ยังไงในเมื่อพระเอกใช้ช้อนของตัวเองตักน้ำแกงมาซด ครึ่งหนึ่งแล้วป้อนนางเอกต่อ พ่อแม่หัวเราะขำท่าทาง ที่แสดงความรังเกียจของภู ภูคิดว่าละครตอนนี้ ไม่น่าจะใช่รักโรแมนติกแล้ว แต่น่าจะเป็น รักรันทด มากกว่า เฮ้อ น่าสงสารนางเอกจริงๆ คงจะเป็นเรื่อง น่าเศร้าของคนในครอบครัว หากความสนุกสนานและการไม่คิดมากของ เราในการรับประทานอาหาร แล้วทำให้ ติดโรค เพียงเพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญยิ่งอย่างช้อนกลางเท่านั้นเอง ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ ขอบคุณค่ะ